โซเชียลสังคมขัดขวางชีวิตชาวภูเก็ต รถเก๋งสีดำขับลงทะเลกอมลา ชาวต่างชาติที่มาพักผ่อนในสุดสายพันธุ์แห่งเกาะภูเก็ต คงไม่คิดว่าชีวิตของพวกเขาจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดอย่างนี้ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทั้งๆที่พวกเขามีตัวเลือกในการพักผ่อน อยู่ในสถานที่สุดหรูและท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามของภูเก็ต การเจอกับคลิปวิดีโอที่แสดงถึงการขับรถลงทะเลอย่างไม่รับผิดชอบนั้น คงทำให้พวกเขาตกใจและตกใจไม่น้อย คลิปวิดีโอที่เผยแพร่บนโซเชียลมีความยาวราว ยี่สิบเก้า วินาที แสดงถึงภาพของรถเก๋งสีดำที่คาดว่าเป็นรถยี่ห้อโตโยต้าคัมรี่ไฮบริดที่กำลังขับลงบนชายหาดกมลาอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต พร้อมกับคนขับรถที่ดูเหมือนจะไม่สนใจถึงความเสี่ยง และความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเขายังคงขับลงทะเลอย่างไม่รับผิดชอบ โดยมีการเดินไปโบกไม้โบกมือบนชายหาดเป็นการแสดงอีกด้วย ผู้ถ่ายคลิปวิดีโอได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย และสุขภาพของชาวท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อน ซึ่งได้รับการรองรับจากผู้ประกอบการร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวริมชายหาด และไลฟ์การ์ดต่างๆ ที่ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของทุกคน ตำรวจท้องถิ่นกำลังดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณโดยรอบชายหาดกมลาเพื่อติดตาม และจับกุมคนขับรถคนนี้ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งยังคงเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการสอบสวน และยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานะของคดีในขณะนี้ ความเสี่ยงและความไม่สนใจต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงแต่เสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิต ในทะเลเท่านั้นแต่ยังอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต และความปลอดภัยของคนในพื้นที่ด้วย ซึ่งควรให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และการปฏิบัติตามกฎหมายที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนในอนาคต